สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับ ตัดเสียงคนร้องหรือว่าตัดเสียง Karaoke นะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เอาดนตรีไป cover หรือว่าไปร้องเป็น Karaoke นะครับก็จะมีขั้นตอนง่ายๆอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปที่ Google Chrome นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า VID MATE mate นะครับ VidMate นะครับ แล้วก็ต่อด้วย APK ดาวน์โหลดนะครับ พอเวลาเราค้นหาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับค้นหามาเลยนะครับ ก็จะเป็นเว็บนี้นะครับ จะขึ้นมานะครับ ให้กดสีฟ้านี้นะครับ กดสีฟ้านี้นะ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นสีอะไรครับ สีเขียวนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับทีนี้เว็บนะครับก็จะดาวน์โหลดเข้าเครื่องให้เรานะครับพอเวลาขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ นะครับ เครื่องก็จะดาวน์โหลดให้เราเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็จะขึ้นมาคำว่าเปิดนะครับ ลองทุกคนลองเปิดดูนะครับลองเปิดดูนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาคำว่าติดตั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยติดตั้งเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาคำว่าเราต้องไปอนุญาตที่การตั้งค่านะครับ ว่าให้อนุญาตแอปที่ไม่รู้จักแหล่งที่มานะครับ ต้องไปอนุญาตก่อนนะครับแล้วก็กดคำว่าติดตั้งนะครับพอเวลาติดตั้งปุ๊บนะครับ ก็เครื่องก็จะติดตั้งแอปให้เราเลยนะครับนะโอเครอสักครู่นะครับ โอเค หลังจากที่เครื่องติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ ดูหน้าตาแอปนี้ไว้ให้ดีนะครับ ชื่อคำว่า VidMate นะครับ แล้วก็กดคำว่าเปิดนะครับเปิดเลยนะครับ พอเวลาเราเปิดมาปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูนะสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับ YouTube เลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ YouTube นะครับ ชื่อคำว่า VidMate นะครับให้กดคำว่าอนุญาตนะครับ อนุญาต โอเค เราได้แอปที่จะดาวน์โหลด MP3 หรือว่าดาวน์โหลดวิดีโอเรียบร้อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่หน้าจอเดิมเลยนะครับเอาต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดแอป InShot นะครับผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะคุ้นเคยก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่เอาไว้ตัดต่อวิดีโอหรือว่าตัดต่อเพลงได้นะครับ สามารถตัดต่อรูปภาพได้ด้วยนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า InShot นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ InShot นะ I N in แล้วก็ S H O T Shot นะครับ แอปตัวนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนติดตั้งไว้เลยนะครับติดตั้งไว้นะครับ ง่ายๆนะครับ 3 ขั้นตอนนะ ไม่ยุ่งยากนะครับ ไปแล้ว 1 ขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่ 1 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนที่ 2 นะครับ เรากำลังติดตั้งแอป InShot อยู่นะครับ แอปตัวนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน สีแดงๆตัวนี้นะครับInShot นะครับก็ทุกคนก็เปิดมานะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแอปตัวนี้เอาไว้ตัดต่อนะครับเอาไว้ตัดต่อนะตัวแรกเอาไว้ดาวน์โหลดตัวที่2เอาไว้ตัดต่อนะครับยังไม่จบนะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ต่อไป เราต้องดาวน์โหลดบทเพลงที่เราชื่นชอบก่อนนะครับ ไปดาวน์โหลด ขั้นตอนการดาวน์โหลดเพลงที่เราชื่นชอบอย่างนี้นะครับไปที่ YouTube เลยนะครับที่ทุกคนดูทุกวันทุกวันเลยนะครับ YouTube เลยนะครับ YouTube เลยนะค้นหาเพลงที่เราชื่นชอบนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมชอบเพลงใจสั่งมาใจสั่งมาใช่ไหม ใจสั่งมา สมมุตินะผมจะเอาเพลงใจสั่งมานะครับ ผมก็ไป search หาใจสั่งมานะครับ โอเค เราก็จะได้ sound เป็นแบบนี้นะครับได้ทั้งดนตรีแล้วก็คนร้องมาด้วยทีนี้เราก็จะเอาไปทำไปตัดเป็นเสียงตัดเสียงออกนะครับแล้วก็กดนะครับกดที่คำว่าแชร์นะครับทุกคนเห็นคำว่าแชร์ไหมครับ กดคำว่าแชร์นะทุกคนฟังดีๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็จะมีเสียงคนร้องด้วยนะครับ ทุกคนจะเห็นไหมครับต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนทำตัดเสียงคนร้องไปนะครับกดคำว่าแชร์แล้วก็กดคำว่า คัดลอกลิงก์หรือว่าไปที่ ViMate เลยก็ได้นะครับนะกดที่แชร์แล้วก็ไปที่ ViMate เลยนะครับเพราะว่าเราติดตั้ง ViMate เรียบร้อยนะครับต่อไปกดที่ ViMate นะครับโอเค ไปที่ ViMate ปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นมาที่แอปดาวน์โหลดเลยนะครับต่อไปจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมานะครับดาวน์โหลดเป็น MP4 นะครับหรือว่า MP4 นะครับดาวน์โหลดที่ความละเอียดไม่ต้องเยอะนะครับนะ สมมุติว่าดาวน์โหลดที่ 360p นะครับก็ดาวน์โหลดไว้นะครับดาวน์โหลดไปเลยนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้นะโอเคทีนี้ เพลงนี้เข้ามาในเครื่องเรานะครับเป็นวิดีโอนะเป็นวิดีโอนะครับต่อไป ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3นะ ให้ทุกคนไปที่ Google Chrome เหมือนเดิมนะครับทีนี้ ไปพิมพ์คำว่า vocal remove นะครับ VOCAL นะครับ vocal นะครับต่อไป REMOVER นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านบนนะครับ vocal remove นะพอเวลาเราพิมพ์คำว่า vocal remove นะครับก็จะขึ้นมา เป็นเว็บแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะโอเค vocal remove นะครับเราก็กดไปนะครับ ทีนี้จะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับแล้วก็กดคำว่า browser my file นะครับ browse my file นะครับ กดคำว่า browse my file อะไรนะ my file นะครับก็คือไปที่ไฟล์ของฉันนะครับอ้าวทีนี้เพื่อนๆนะครับกดคำว่าไฟล์นะครับ ก็จะเข้าไปที่ข้อมูลของเราแล้วนะครับก็เราก็จะเห็นวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมานะครับเมื่อกี้ผมสั่ง ดาวน์โหลดใจสั่งมาใช่ไหมผมก็กดใจสั่งมาไปเลยนะครับ โอเคทีนี้เว็บก็จะทำการตัดเสียงให้เราแล้วนะครับก็รอสักครู่นะครับรอนะ รอไปเรื่อยๆนะครับ รอ โอเคทีนี้เว็บกำลังตัดเสียงให้เรานะครับโอเคหลังจากที่เว็บตัดเสียงให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นมา ประมาณนี้นะครับจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ทุกคนกดคำว่า save นะครับกดคำว่า save นะ save ตัวนี้นะครับทุกคนกดคำว่า save นะครับกดคำว่า save ทีนี้จะขึ้นมาให้เลือกว่า หนึ่งคุณจะ save เป็นดนตรีคุณจะ save เป็นคนร้องหรือว่าคุณจะ save เป็นดนตรีแล้วก็คนร้องนะครับให้ทุกคนเลือกที่กดคำว่า music นะครับ music นะ ทีนี้ เครื่องก็จะดาวน์โหลดเข้าเครื่องให้เราแล้วนะครับดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วทีนี้ทุกคนกลับไปที่ ปุ่ม Home เลยนะครับนะ ดนตรีเข้าในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปกดปิดไปเลยนะครับออกไปเลยออกไปเลยนะครับออกไปได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับต่อไปเราจะไปที่ แอป InShot นะครับที่ผมให้ทุกคนดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ InShot นะกดคำว่า InShot นะครับ จะขึ้นมาแบบนี้ให้ทุกคนเลือกที่วิดีโอ ให้ทุกคนเลือกที่วิดีโอถ้ายังไม่อนุญาตก็กดคำว่าอนุญาตนะครับ ทีนี้ ที่วิดีโอนะครับก็จะมีเพลงที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ แตะไปที่วิดีโอทุกคนแตะไปที่วิดีโอนะครับใจสั่งมาแตะไปที่วิดีโอนะแล้วก็กดติ๊กนะติ๊กถูกนะครับติ๊กถูกนะทีนี้ แอปก็จะ อะไรนะครับไปขั้นตอนการตัดต่อแล้วนะครับไปที่ขั้นตอนการตัดต่อแล้วนะครับต่อไปกดคำว่าต่อไปนะสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้ ทุกคนนะครับ จะถึงขั้นตอนการตัดต่อแล้วนะครับนะให้ทุกคนเลื่อนด้านบนนี้นะครับด้านบนนี้แล้วก็ค้นหาคำว่าปริมาณเสียงนะจะมีใช่ไหมครับนี้ปริมาณเสียงนะครับปริมาณเสียงก็จะมีลำโพงรูปลำโพงอยู่นะครับรูปลำโพงอยู่ตรงนี้ทุกคนกดที่รูปลำโพงแล้วทีนี้ให้ทุกคนนะครับลดเสียงไปให้สุดเลยนะครับลดเสียงไปให้สุดเลยนะ ลดไปเลยนะครับแล้วก็ เพื่อที่เราจะเอามาเป็นอะไรนะครับตัดต่อเป็นวิดีโอแค่นั้นเองแล้วก็เราจะลากดนตรีที่เราไปทำในเว็บมาเข้ามา แทนเสียงคลิปนี้นะครับโอเคป่ะแล้วก็กดคำว่าถูกนะครับทีนี้เราได้ตัดเสียงคนร้องออกจากวิดีโอเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะเอาเสียงที่เราไปตัดมาจากเว็บน่ะเข้ามาแทนที่นะครับต่อไปไปที่เลื่อนนะครับเลื่อนหาสัญลักษณ์นี้นะครับไปทางขวานะครับแล้วก็กด รูปดนตรีตัวเนี้ยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ไปที่เพลงนะครับต่อไปเพลงของฉันนะครับเพลงของฉันนะล่ะทีนี้ทุกคนก็จะเห็นแท็กที่เราไปตัดเสียงมานะครับอย่างเมื่อกี้ผมไปตัดเสียงใจสั่งมาใช่ไหมครับแล้วก็กดคำว่าใจสั่งมามาเลยนะครับแล้วก็กดคำว่าใช้นะครับทีนี้เสียงเนี้ย ก็จะมาแทนเสียงของคลิปที่เราดึงมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป เราก็ไปกดบันทึกเลยนะครับกดอันนี้ก่อนนะอย่าลืมนะกดถูกก่อนนะกดถูกก่อน กดถูกให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็กดคำว่าบันทึก ทีนี้เขาจะให้เลือกนะครับความชัดเจนหรือความละเอียดของวิดีโอนะครับให้ทุกคนเลือกแค่720พอนะครับให้ทุกคนเลือกแค่720พอนะครับไม่ต้องให้ความละเอียดเยอะนะครับเพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่นะ ทุกคนกดที่720แล้วก็กดคำว่าบันทึกไปเลยนะครับทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับรอสักครู่นะครับรอให้วิดีโอได้บันทึกเข้าไปในเครื่องเรานะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับ3ขั้นตอนง่ายๆนะครับนะ โอเครอสักครู่ทีนี้เราก็รอนะครับตอนนี้ วิดีโอก็ได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับได้บันทึกเข้าไปในโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนะ ทุกคนก็กดที่รูปบ้านนะครับรูปบ้านนะ เราไปเช็คดูซิว่าวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้เราได้ตัดต่อเมื่อกี้อยู่ในเครื่องเราหรือยังนะครับก็ไปที่รูปภาพนะครับไปที่รูปภาพหรือว่าไฟล์เรานะครับไปที่รูปภาพแล้วก็เนี่ยไปหาดูนะครับวิดีโอที่เราตัดต่อมาเมื่อกี้นะครับว่าเสร็จหรือยังนะครับแล้วก็ลองไปเปิดดูนะครับว่าโอเคไหมนะครับได้ตามที่เราต้องการไหมครับลองเปิดดูนะครับโอเค ได้แล้วนะครับ ลองเช็คดูมีเสียงคนร้องไหม ทุกคนได้ยินเสียงคนร้องไหมครับ ไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าผมได้ตัดเสียงคนร้องออกไปแล้วนะครับลองฟังดู เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับชอบไหมครับ เพื่อนๆชอบไหมครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปันกันนะครับก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ